ช่องวันนะครับอมรินทร์ทีวีนะครับ นะครับ กิฟชงกิฟช็อป นะครับตรงนี้อย่าลืมเงินทอนด้วยนะครับเตรียมมาหรือเปล่าเงินทอน ล้างมือให้สะอาดนะครับ มีน้ำ ล้างผลไม้ปรากฏ ข้องร้องอย่างต่างกันเลยครับเดี๋ยวข้อง เอาไปก่อน ดีจังเดี๋ยวก่อนครับยังไม่เปิดให้ซื้อนะครับนักเรียนครับใจเย็นๆนะครับมือ
ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดนะคะ
ผมขอเปิดกิจกรรมตลาดนัดจามจุรีครั้งที่ 5 ของโรงเรียนอนุบาลเชียงคำวัดพระธาตุศพแวน
จังหวะจะเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ผู้ปกครองบันทึกภาพได้นะครับ นะครับของสะสมนะครับของกิฟช็อปนะครับโบนัสหมูก็จะหมดแล้วนะครับ ซื้ออะไรก็มาซื้อเลยนะครับมีขาย เอาละครับเอาละครับ อันนี้ก็เป็นชมรมโดรนนะของโรงเรียนนะฮะ เหรียญ10เหรียญอะไรต่างๆนะครับมาแลกที่ครูบีได้เลยนะครับ
สนุกค่ะ แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้ที่ใต้ต้นจามจุรีค่ะ และได้มาขายของนอกห้องเรียน
นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่างทางโรงเรียนและ ผู้ปกครองชุมชนตลอดจนนักเรียนนะครับได้มีความสนุกสนานในการจัดกิจกรรม และจะทำให้นักเรียนนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการวางแผนชีวิตกล้าแสดงออกรู้จักจัดการในชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้และมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้น้อมนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ในประจำปีการศึกษา 2563 ครับ ขอบคุณครับ